เมื่อองค์กร เพื่อความโปร่งใส นานาชาติ ซึ่งมีสำนักงานใหญ่อยู่ที่กรุงเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนี ซึ่งเป็นองค์กรประชาสังคมระหว่างประเทศ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ที่ต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน ทั่วโลก ได้เปิดเผยคะแนนความโปร่งใส ในบรรดาประเทศทั้งหมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เปิดเผยความโปร่งใสของประเทศไทย ซึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้คะแนน สามสิบสี่ คะแนน จากเต็มร้อยนะครับ อยู่ในลำดับ หนึ่งร้อยเจ็ด ของโลก จากจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ประเทศ เมื่อปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสาม ได้ สามสิบห้า คะแนน อยู่ลำดับ หนึ่งร้อยแปด แล้วก็เป็นลำดับ ห้า ของกลุ่มอาเซียน ปีนี้ขยับขึ้นมา หนึ่งอันดับ แต่ว่าคะแนนความโปร่งใสเนี่ยลดลงครับ จะเห็นได้ว่า สถานการณ์การทุจริตคอร์รัปชันในประเทศไทยเรา ยังอยู่ในระดับอันตราย ยังแย่อยู่ ยังไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้นเลย เหมือนจะแย่กว่าเดิมเสียอีก เหตุผลน่าจะมาเพราะองค์กรอิสระที่มีหน้าที่ตรวจสอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์กรที่ตรวจสอบการเข้าสู่ตำแหน่ง ของนักการเมือง ก็คือคณะกรรมการเลือกตั้งกกต.ก็ซึ่งถือว่าล้มเหลว รวมไปถึงองค์กรอิสระอื่นๆ ที่เข้ามาตรวจสอบการทุจริตการปฏิบัติหน้าที่ของ ข้าราชการการเมือง ข้าราชการประจำ ข้าราชการระดับสูง ล้มเหลวไม่เป็นจริง รวมไปถึง กระบวนการยุติธรรมไทย ทั้งระบบ ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ระบบ นิติรัฐนิติธรรมไม่สามารถอำนวยความยุติธรรมให้กับประชาชนได้ เกิดสภาพความเหลื่อมล้ำ แล้วก็การปฏิบัติ แบบสองมาตรฐานเนี่ยให้เห็นอยู่เป็นประจำครับ เพราะถ้าหากว่าตราบใด การเมืองไทยสังคมไทย ยังมีการซื้อเสียงกันอยู่ ซึ่งการซื้อเสียงก็เป็นมะเร็งร้ายของสังคม มะเร็งร้ายทางการเมือง เมื่อนักการเมืองซื้อเสียงเข้ามาแล้วก็ ถอนทุนคืน เพราะว่าใช้เงินเป็นจำนวนมาก อย่างมหาศาล เข้ามาสู่ตำแหน่งก็จะหาช่องทาง หาประโยชน์จากงบประมาณแผ่นดิน และก็โครงการต่างๆของรัฐครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่า เกิดการทุจริต เกิดขึ้นในทุกหย่อมหญ้าจริงๆไม่ว่าระดับไหนจนมีการพูดว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้ว สำหรับการทุจริต ของประเทศไทย ตั้งแต่ระดับ ผู้บริหารสูงสุดของประเทศ ยันถึงผู้บริหารผู้บริหารระดับ ท้องถิ่น ก็มีแต่เรื่องทุจริตกัน ทำให้หลายคนรู้สึกว่า บ้านเมืองเรามีการทุจริตกันจนเป็นเรื่อง ที่ทุกคนเห็นว่า เป็นปกติแล้วก็วางเฉยกัน อาจจะเป็นเพราะว่าโครงสร้างของสังคมไทยเป็นโครงสร้างสังคมอุปถัมภ์ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือกัน เล่นพรรคเล่นพวก แก้ปัญหาแบบ ลูบหน้าปะจมูก เพราะฉะนั้นก็ยากครับที่จะทำให้การทุจริตคอร์รัปชัน มันหมดไปครับ เพราะจึงไม่แปลกใจ ว่าทำไมองค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ ได้จัดลำดับ ความโปร่งใสของประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ท้ายๆและก็ต่ำมาก ได้สามสิบสี่จากเต็มร้อยถือว่าสอบตก ตกมากด้วยครับ แล้วก็ทำให้กลุ่มภาคประชาสังคมที่ ต่อต้านการทุจริตเนี่ยคอร์รัปชันเนี่ย สิ้นหวัง แต่ว่าก็ยังทำงานอยู่แต่ว่าก็รู้สึก คาดหวังอะไร ได้ยาก สำหรับสังคมไทย เพราะดัชนีวัดความโปร่งใสขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ น่าจะเป็นเรื่องเครื่องชี้วัดและก็เตือนสติ คนไทยทุกคนช่วยกันปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันให้ได้นะครับ